ฟังเจติ๋งนะ
ว่าไงคะเจ๊
เจ๊เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลยวังเนี้ย
ใคร ไอ้ทาราใคร ไอ้ทารา
เขาเจอฉันครั้งแรก
เจอเจอครั้งแรก
เขาบอกว่าฉันเนี่ยนะ หุ่นละโหงสูงโปร่งเหมือนมิสแกน
ไอ้ทาราตาบอดปะวะไอ้ทาราตาบอดปะวะ
ใช่
ถูคิ้วแม่งเลย อุ้ย ถูคิ้ว บอกแล้วอย่าอย่าพลาดไง
อีคนบาป
ด่ามันให้เจ็บเลยอีคิ้วตะค่อม
เว้ย
เนี่ย
พวกคนใจร้ายสร้างตาบาปมาคิ้วกู นี้ฟังเจติ๋งนะ
ว่าไงคะเจ๊
เจ๊เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลยวังเนี้ย
รอเจ๊
หอที่วิ่งมาเนี่ยรู้ไหมว่าอยากจูบอยากกอดนะรู้ไหม
ครับ
ขอจุ๊บหน่อยได้ไหม
เจ๊จะจุ๊บเหรอครับ
ใช่ คือแบบว่าแต่ไม่ไม่ได้จุ๊บธรรมดานะจุ๊บแบบว่าที่เขาฝรั่งเขาจุ๊บกันอ่ะแบบจุ๊บปากใช่ไหมแล้วก็เอาลิ้นนะนะมาพันพันพันกันแล้วก็พันกันไปถึงลำไส้ใหญ่พันขึ้นมาลำไส้เล็กแล้วก็ดึงออกมาให้ดังโบ๊ะ
จะยังไงครับ
เอาแบบนี้เลยนะ
เจ๊โคตรซาดิสเลยครับ
ชอบอะเจ๊ชอบอ่ะ
ผมก็ชอบครับ
จริงนะ
ครับ
ถ้างั้นเจ๊หอมเลยนะเจ๊จุกเลยนะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
งั้นเจ๊น้ำนะ
เจ๊น้ำเลยครับ
หวาน
ครับ
ชู ทรีมาจุ๊บนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไงอะไรอะไร เฮ้ยไปดูหนังฝรั่งที่ไหนมาเอาลิ้นพันแล้วเอาลำไส้ออกไปด้วยนะ
ไอเบลส่งให้ดู
อืม
ไอเบลส่ง
เดี๋ยวก่อนทาราเอา สุนารีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เอ้า ไอ้สายัน
ช่วยด้วยเพื่อน
โอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรนะอะไรกันนะ
อย่า
เอาเฮ้ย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 
ไม่ ไม่นะอย่าทำอย่างนั้นนะ เธอ อย่า อย่า อย่า
เฮ้ย มุ้ยห้ามา
กลัวมันตายไม่สนิท
โธ่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อย่าทำอย่างนั้นเลยพี่ชอน มึงไปตายนอกโรงลิเกหรือ
กลัวเฮี้ยนเหรอ นี่เป็นเรื่องอะไรกัน
หยอก
ฮะ ไม่หลับไม่นอนวิ่งไล่กันมาแบบเนี้ยฮะแล้วไปไหนตัวนึงวะ
ใจเย็น
เออ
ฮะเดี๋ยว เรื่องอะไร
ขอบคุณแม่เหมียวนะคะ
จะแล้ว
ทีเดียวทีเดียวเลยนะ
เอะอะโวยวายวิ่งมาถึงห้องเนี่ยมันเรื่องอะไรกัน
เออเออ
อะไรอ่ะ
มึงพูดไปสิ
ก็คือ
อ้าว ไอ้ยอด มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย มึงเปิดอกอะไรขนาดนั้นน่ะ
อะไร
เนี่ย
เสื้อมันคอกว้าง
เฮ้ย
นี่
กูว่า
ไหน
เดิม
เกิดเรื่องอะไรใครจะเล่าให้ฟังได้
ฉันฉันเอาฉันเล่า
มีอะไร
คือว่าฉันน่ะเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหม
เฮ้ย
คือว่า
ทำอะไร ใคร ไอ้ทารา
เล่าไปเลยจันแรม
มันเข้าไปเหรอ
ขอให้เล่าความจริงเถอะ
อ๋อขขยำขยี้ก็โอ้ไอ้ทารานี่นะโอ้โห อย่ามาตีหัวแตกเลย
โอ้ย นั่นน้องมือน่ะ
เล่าอะไรไม่รู้เรื่องเลย ร้องด้วยเล่าด้วยไหม เล่าก่อนเดี๋ยวค่อยร้องนะยังไงเรื่องอะไร
เขาว่า
ไอ้ทาราทำอะไร
ทาราพื้นที่ใช่ไหม
เออ
เขาเจอฉันครั้งแรก
เจอเจอครั้งแรก
เขาบอกว่าฉันเนี่ยนะ หุ่นละโหงสูงโปร่งเหมือนมิสแกน
ไอ้ทารามันตาบอดปะวะ
ใช่เขาบอกว่าฉันเนี่ยนะสวยมาก
มิดแกน
เออ
ฮะ
สวยเหมือนมิดแกน
เออ
มีแกน
ใช่ไหมมิสแกน
แกนแกนนี่แหละ
เขาบอกว่าฉันเนี่ยสวยหน้าอกของฉันเนี่ยมันอวบอึม
โอ้โห
มันเร้าใจเขา
มันบอกเหรอ
ใช่
แล้วไงต่อ
เขาอยากให้ฉันทำเมีย
เฮ้ย
เข้าไปในห้องฉัน
มันทำไง
ยังหยีผมมาจ้าโบของ
เฮ้ยพระจารี
จันแรม
เดี๋ยวแล้วมันไล่ป้ามาโอ้โหทารา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใจแล้วอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็น
นี่ขึ้นหาน้องสาวเราเหรอ
อยากฟังความข้างเดียวให้เราฟังเนี่ยฟังเราบ้างฟังให้เราพูดก่อน
อ๋ออ่ามีอะไรพูดมา
เราไม่มีทางชอบน้องเพื่อนแน่
ทำไมอ่ะ
มีรอยลบคิ้วด้วยนะ
อะไร
มันพลาดมันพลาด
คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้ป่ะ
โตถ้าไม่ลบนี่จะขนาดไหนนะอยากเห็นยังไง
มันพลาด
เหมือนว่า
ผิดเป็นครูผิดเป็นครูนี่ผิดจะเป็นพาโลงอยู่แล้วเนี่ย
เพื่อน เพื่อนน่ะให้เราไปนอนใช่ไหมแล้วก็เนี่ยไปนอนกับยอดรักสายันแล้วก็สุนารี
เออ นอนนอนด้วยกันแล้วไง
แต่ว่าตกดึกนะน้องสาวเพื่อนมาขึ้นหา
เฮ้ย
ถึงต้องวิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนี่ไง
อ๋อโยนความผิดกับผู้หญิงอีกแล้วกล่าวหาผู้หญิงอีกก็เขาบอกว่าไปบ้านเขาเนี่ย
นี่ไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ
อันนั้นถามพยานได้เลยเพื่อน
มี มีใคร
ยอดรักสายันสุนารีเพื่อนจะถามใครถามได้หมดเลยเพราะว่าเรานอนห้องเดียวกัน
อ๋อ แน่ใจนะ
เออ
เราไม่ผิด
ไม่ผิด
เราถูกกระทำ
ใช่
เออเดี๋ยวพี่จัดการให้
พี่จัดการได้ทำไม
มาทีนะ เฮ้ย
คิ้วยังเขียนผิดเลย
โอ้ยผิดแล้ว ผิดแล้วคิดว่าผิดแล้ว
สายัน
ไงเพื่อน
มึงนอนกับทาราใช่ไหมเมื่อคืน
นอน
เอามึงเล่าเหตุการณ์มาที่ว่าเกิดอะไรขึ้น
พูดไม่ได้
ทำไมถึงพูดไม่ได้
ไม่รู้จะเลือกใครดีวะ
เฮ้ยต้องพูดได้สิเหตุการณ์มันจะได้เคลียร์ให้ถูก
พูดไม่ได้
มันเป็นไรวะ
บอกไม่ได้
ก็บอกไปที่สายัน ถ้าเป็นพยานเนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นนะสักกลินคิดว่านี่ไปขึ้นหาจันแรมแล้วเนี่ย
ไม่ได้เรื่อง มึงไม่ต้องพูดกูถามสุนารีสุนารี สุนารีจ๋า บอกมาที่ว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ถ้าอยากจะรู้ ถามอีมือที่สามอีหน้าด้านไรยังอายไม่มีปัญญาหาผัว
ใครอ่ะ
ยังไง
มือที่สาม
มือที่สามเนี่ย
ตายแล้วมีมือที่สามได้ยังไงเนี่ย พูดไม่ได้ใช่ไหม เอาละมึงก็พูดไม่ได้นั่นก็พูดไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอไปไหนตกไปไหนวะฮะ
อยู่นี่
เฮ้ย
ใช่เอ๋
ไอ้ยอด เฮ้ยนี่
ชุดสีเดียวกันด้วย
เขาพูดกันไม่ได้เลยว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเมื่อคืนมึงก็อยู่กับทารา มึงต้องรู้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้รู้ไหม
รู้
อ่ะเล่ามา
เมื่อคืนใช่ปะเมื่อเรานอนอยู่ใช่ไหม
เออ ถูก
แล้วทีนี้เราก็จะได้ยินเสียง
เสียงอะไร
มันดังปุ๊บปักกึกกักตุกติกตุกกักตุกกัก
อะไรวะ กึกกักกึกกัก
เราก็รู้ว่าใครเขามาทำบ้านทำอะไรใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ทีเนี้ยเราก็ตื่นลืมตาขึ้นมาดูแล้วก็มองขึ้นไปเห็นเห็น
อะไร
ใคร
อี
พูดดี
อีนั่น
อีนั่นคือใคร มึงพูดมาเลย
อีคนนั้น
อีคนนั้นใครมันอยู่อยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่า
ใช่
สีสีอะไรชุดสีอะไร
ที่มันลบคิ้วอะ
อ๋อไม่มีใครแล้วมีตัวเดียวแล้ว มึงบอกว่าน้องกูนี่นะ
มันกำลังปั้มถลา
นั่นเห็นไหมเพื่อนบอกแล้วเนี่ย
นี่มึงจะบอกว่าน้องกูไปป้าไปทารา
ใช่
เห็นกับตาหรือเปล่า
ไม่ได้เห็นกับตาเห็นกับตัวนี่แหละตากูตาย
ไม่ใช่ตามึงกับยายมึงแบบนั้นลูกกับตามึงเนี่ย
อ๋อ
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
มึงเห็นได้แล้วปั้มทารา
ใช่
อ่ะทีนี้กูถามมึงต่อจันแลปั้มทาราแล้วใครปั้มมึง
ดูแปลก
ใครวะ
พี่คนนั้น
คนไหน
พี่คนนั้นเขาทำไมมองฉัน เขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไรต่อ
เขาทำฉันเลย
อ๋อคนตื่นทำ
พี่คนนั้นคนเขาตื่นมาถ้าเกิดเจอกับฉันเขาทำ
อ๋อคนเนี่ยแล้วคนตื่นทำมึงรอแป๊บเดี๋ยวกูเขียนทีละคู่อ่ะรอดิ
ที่เห็นผมเขาเป็นอย่างนั้นเพราะเมียเขาตัดให้นะ
ๆเอาเมียไปตัดที่ร้านเหรอ
อ๋อ
ไม่ไม่มีเวลาไปตัดที่ร้านเลย
ทำไมไม่มีเวลาวะ
พอเขาตื่นมาเขาจ้างกับเมียกันแล้วเขาทำ
อ๋อเลยไม่ไปเลยไปที่บ้านดี
ที่มาของคนตื่นทำ
เออ
เฮียรู้มากแต่ก่อนก็เจอ
มึงรอนี่ก่อน ส่วนเรามานี่
ทำอะไรวะ
มานี่ไม่ต้องไปชี้หน้าใครเขาเลย
พี่
ธรรมชาติ
ฮะมานี่มานี่
ใส่ใส่ร้ายฉันนะ
เขาเขามีพยานพยานเขาอยู่กันตั้งสามสี่คนเนี่ย
ใส่ร้ายฉันนะ
โอ้โหมึงมั่นหน้ามากเลยใจเย็นเดี๋ยวกูเคลียร์น้องก่อน
ถูคิ้วแม่งเลยก่อน
อุ้ย
ถูคิ้ว
บอกแล้วอย่าอย่าพลาดไง
อีคนบาป
ด่ามันให้เจ็บเลยอีคิ้วตะค่อม
เว้ย อีพวกคนใจร้ายสร้างตาบาปบนคิ้วกู
เนี่ย
คนใจร้ายใจดำ คิ้วกูไปทำอะไรให้
ไม่ต้องหรอก
ดีนะกูอะสมบูรณ์แบบทั้งหน้า
โอ้ยเป็นไง คนสมบูรณ์เนี่ยดูสิเนี่ย
เนี่ยหน้าเหมือนเทพนม
เอ๊ะทำไม
บอกบอกมาตรงๆเลยพูดจริงๆเลยห้ามโกหกถ้าโกหกจับได้ไม่ต้องเอาตังค์เลยนะไปปั้มก็จริงเปล่า
เทพนมแปลก